ถ้าคันหูก็ต้องเกาหูสิ และถ้าคันตรง หลังและจะเกายังไง
มาจับข่อยแต่งตัวอหย่างบ้าบอกข้อแตกนี่
เอ้าก็แต่งเป็นทอมแหม
ท่อมอหย่างคือกระเทยหัวโปกนี่
ทอมก็แต่งโตจังสี่ล่ะ มึงมาหูแต่ว่ามื้อนี้เขานัดมึงมาหยัง เขาสิมาเปิดโตแฟนคนใหม่
อีใดล่ะ เอ้า คือเป็นจังซี่
นี่ล่ะแฟนใหม่กู
สนับสนุนโดย ยากระษัยเส้น และยาบำรุงโลหิตตราทิพเกสร ขายทิพเกสรโทรหาเราสิครับ
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นจังซี่แม่นบ่ถัง
แมน นี่ล่ะแฟนใหม่กู ของเขาขอโทษ
มึงต้องมาอยู่กู
มึงมาหูแต่ว่ามื้อนี้เขานัดมึงมาหยัง เขาสิมาเปิดโตแฟนคนใหม่
กูบอกว่าให้พาไปตลาด มึงได้ยินที่กูเว่าบ่เนี่ย ที่มึงอยากเลิกกับกู กับพ่อมึงจะมาแต่งกับผู้หญิงคนนี้แม่นบ่ ฮะบักถัง มองหยัง มองสิมท่านบ่ มองสิมท่านบ่ฮะ
เจ้าว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใดดีอะ
แค่หยัง
ข้อยอยากเลิกกับผู้สาวแหมเอื้อย
กูว่าแม่นเรื่องอิหยัง อีดำๆแหล่ๆน่ะบอกผู้สาวมึง
ฮัลโหลซาเขียว ออกมาหากูแน่ว่า กูกำลังเสียใจ กูเลิกกับบักถังแล้ว ฮะ มึงเว้าหยังนะ แม่มึงบ่ให้ออกมาเล่นนำกู แม่ให้มึงเซาเล่นนำกูติ คือเป็นจั่งซั้นล่ะ เออ กูบ่เล่นนำมึงก็ได้ แค่นี้ล่ะ กูบ่สวยบ่องใดวะ ถ้ากูไปเฮ็ดหน้าอยู่ วาย บี คลินิก งามขึ้นมา อย่ามาง้อกูแล้วกัน
อั่น ขอโทษเด้อครับ ผมขอถามทางแหน่ได้บ่ครับ คุ้มวัดไปทางใดครับ ไปทางซ้าย ทางขวา หรือทางหน้า ทางหลังครับ
โอ๊ย สิไปตายทางใดก็ไปไปรำคาญวะ
สิให้ผมไปไสก็ผมบ่รู้จักทางแหม ผมก็ถามทางซื่อซื่อ
ก็บ่อยากเว้านำไปถามผู้อื่นพุ่นไป
ถามส่ำนี้ก็บ่บอก บอกส่ำนี้ก็บ่ได้ ขี้ร้ายยังใจดำอีก
อ้าว มึงเขาบอกแบบนี้ กูรู้สึกว่าชะตามึงสิถึงฆาตแล้วล่ะ บักคำน้อยมึงไทยบ้านไหน มึงสามาปากดีแท้ฮะ
แต่เบิ่งไปแล้วนี่ เจ้าก็งามอยู่เดะล่ะเจ้
เอา บักอันนี้ กูด่ามึงอยู่ได้นี่ สิมาหย่องกูอีก มึงสิไปเรียนไสก็ไปไป ข้านวะ
เอ้า ด่ากู โอ้ยเมื่อย
แล้วมึงสิอย่างตามกูหายสิแตกอย่างนี้
เอ้า ก็ข้อยบ่รู้จักทาง เจ้าให้ข้อยไปไสเจ้
โอ้ย คนอื่นมีให้ถามตั้งอยู่ตั้งเนี้ยมึงคือบ่ไปถาม พูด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 มึงไปถามวัวถามควายมันไป
เอ้า แล้วข้อยถามเจ้ เจ้คือบ่ตอบข้อย
กูไม่อยากตอบกูบ่มีอารมณ์
แหะ อยากมีอารมณ์บ่ล่ะ เบิ่งหนังโป๊วะ
ทะลึ่งละมึง บ่รอเลยอย่ามาหาเว้าจังสิกูบ่มัก
ให้ข้อยถามแหน่เจ้ เราหัวแต่พ้อหน้ากันเทื่อแรกเนี่ยฮะ เจ้าก็หน้าบูดหน้าบึ้งใส่ข้อย ว่ามันคนบ่เคยขี้ยามเช้าเถาะ โอ้ย อิหยัง
โอ๊ย กูเริ่มสิทนบ่ไหวแล้วนะ คันมึงบอกอีกคำหนึ่งกูเอามึงตายแทนฆ่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ฮะ บักหำ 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 เฮ้ยตื่นเฮ้ยตื่นโอ้ย กูสิเฮ็ดจังใดดีล่ะบัดนี้
ขาน้องบอกขาวคือดาวเต้น มีแต่รอยแผลเป็นบ่สดใส ทาโลชั่นแล้วมันก็ไม่หาย ที่ขาลายกะย้อนบักหอยคัน ปูปลาเข้าพี่ชายต้องไวหน่อย โดนบักหอยกัดลายแล้วขาฉัน เป็นตาสังคักแท้บักหอยคัน
โอ้ย
เก่าทุกวันขาฉันก็เลยลายลายลาย
หนักคัก เฮ็ดจังใดจังนอนนี่
ลายลาย
หำ โอ้ย หำ โอ้ย โอ้ย หำเป็นจังใดแน่ โอ้ย อย่าเป็นหยังเด้อ หำตื่น โอ้ย จะกะลูกไผดอกนี่ ขันตายขึ้นมากูสิเอาศพไปส่งไผ แถวนี้ก็บ่มีคน สิเอิ้นให้ไผมาซอยล่ะ <laughs> พอทางกูอกหักกูก็แย่ หมู่กูก็บ่คบ กูสิมาเห็นคนตายอีก <laughs> ทำไมมีแต่เรื่องแย่ๆแล้ว หามตื่นโอ้ยมึงอย่าตายเด้อ โอ้ย ตื่น
โอ้ย โอ้ผู้ใดคนตีหัวข่อยวะเจ๊
อ้าว
ข่อยคือจำหยังบ่ได้เลยอะ
โอ้ย เป็นจังไดเนาะ จำอีหยังบ่ได้เลย
จำหยังบ่ได้เลยวะ
จำหยังบ่ได้ติ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ปวดหัวคักอื้อเป่าให้แหน่
เอามามามา เพียง เศร้าไป
ปวดหัวคัก
พอดีว่า เห็นโตน่ะนอนอยู่ข้างทางสงสัยสิเป็นลมแดด เอ้ยก็เลยซอยมานี่ล่ะ คันดีแล้ว เอ้ยไปกันเด้อ
เออเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว เจ้าสิเว้ากับข่อยดีๆได้ไปนี่ บ่ซั้นข่อยฟ้องผู้ใหญ่บ้านเดะว่าเจ้าเอาค้อนตีหัวข่อย
เอา จำได้อยู่ติ
คัก วินมองอยู่นี่ พอดีผมมาหาญาติอยู่หมู่บ้านนี้พอดี ผมดีใจเด้อที่ได้พ้อเจ้าอะ
ดีใจ <laughs> มีความดีใจไปอีก
ว่าไปแล้ว เจ้าก็บ่แม่นคนใจร้ายใจดำปานนั้นเดะ เจ้าพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกอิหยังจักอย่างอยู่แม่นบ่
อย่ามาทำเป็นหูดี
ผมอยากเป็นหมู่กับเจ้าเดะ ผมว่าเจ้าน่ารักดี ผมมักแม่หญิงจั่งซี้ล่ะ อีหลี
คือเว้าแบบนี้ สิจีบติ
ก็ อืม คิดว่าจีบบ่ล่ะ
อย่ามาหาเว้าแบบนี้ โตยังบ่ฮู้จักเฮาดีพอ ขืนทำเจ้าชู้ใส่ ชะตาเจ้าสิขาด
แล้วเป็นหยังคือเป็นเศร้าเศร้ามื้อนี้
เฮาเพิ่งเลิกกับผู้บ่าวมา เขาว่าเฮานิสัยบ่ดี ก็นิสัยบ่ดีแล้ววะ เอาแต่ใจ ใส่แต่อารมณ์ จ่มให้แต่ผัว มัวแต่เว้าพื้น ลื่นความผู้ใหญ่ คือสิบ่มีไผมักเฮาดอก
หือ หาเว้าหลาย แถวนี้อาจสิมีก็ได้
<laughs> อย่าคิด
เอ้า
ถ้าซั้นสิถูกตีน
จะย้านอยู่ดอก
ว่าแต่ชื่อหยัง
ผมชื่อแบงค์ครับ แล้วเจ้าชื่อหยัง
ซาดำ
<laughs> ว้าย ชื่อเหมาะเนาะกับตัวดี ตีอย่างเดียว
ว่าแต่ย่าชื่อหยัง
ชื่อน้าสมชายครับ
สมชายใด ไทบ้านนี่บ่มีคนชื่อสมชาย
เอ้าโอ้ เป็นหยังสิบ่มี น้าสมชายบ้านอยู่แถวคุ้มวัดนั่นน่ะ แต่ข้อยบ่รู้ว่าคุ้มวัดไปทางใดเดะเดี๋ยวนี้
อ๋อ ไป ถ้าซั้นสิพาไปส่ง
หือ น่ารักแล้วยังใจดีเนาะ
ไปลีลา
ไป อุ๊ย ให้จีบไหมครับ
อุ๊ย
จีบไหม ระระวังย่างให้ดีเด้อ เหยียบหัวใจเขาขึ้นมาบ่ได้เดะนี่ เอ๋บ้านน้าสมชาย
หลังนี่อีหลีติ
แม่น นี่ล่ะบ้านน้าสมชาย ไปเข้าไปข้างในก่อน
โอ้ย
เอ้า เป็นหยัง
จำผิดแล้วมั้ง
ผิดจั่งใด
นี่มันบาดอีสิวกับบักถัง
อู้ บ่แม่น
พ่อมันก็สื่อตาหำบ่มีคนสื่อสมชายจักคน
แบง ลาลามาฮอดโดนแล้วบ่
ครับน้า
ดาวเต้น มีแต่รอย
ไม่อย่างอีชาดำ
เอาอีสิว มึงสื่อสมชายบอก กูคือบ่เห็นรูปวะ
แมน มันทุรายอย่างของมึงต่อมอจากสื่อกูพร้อม อย่าสารแหน่เสนอหนามาอย่างคะ
กูก็บ่ได้อยากมาดอก คันบักหน้าเล่าวนี่บ่ขอร้องให้กูมาส่ง คันกูฮู้ว่าพามาหามึงกูบ่พามา
หมดธุระแล้วก็เชิญกลับค่ะ
กูก็บ่ได้อยากอยู่คักปานนั้นดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าดำท่าดำ
โอ้ยยังไม่อยู่
อิหยังอีกเนี่ย
กูบ่อยากคบกับมึงดอก เสนียดจันไรติดโตเปล่า
ไปอยู่กับมันแบ่ง ดี ป้าแบ่งเข้าบ้านบ่ไปสนใจมันดอก กาดับ
ชาดำ ชาดำ ชาดำหยุดก่อน
ว่า
กูขอโทษเด้อเรื่องที่กูบอกเลิกมึงอะ
อืม บ่เป็นหยังดอก กูบ่ได้รู้สึกอิหยังเลย
ถึงเฮาสิไปกันบ่ได้ เฮาก็เป็นหมู่ที่ดีต่อกันบ่ได้ติ
หมู่กูมีหลายแล้ว มึงบ่ต้องมาเว้าดี มึงบ่เป็นกู มึงบ่ฮู้ดอก
ก็ย้อนเป็นแบบนี้ไง ก็เลยบ่มีหมู่เล่น ก็ย้อนคนอื่นเขาบ่คบก็ย้อนเป็นแบบนี้ล่ะ
เออ กูฮู้ ว่ากูมันบ่ดี กูมันเลว กูก็พยายามเปลี่ยนแปลงเจ้าของอยู่ แต่กูบ่เคยเขียนให้มึงเลยเด้ถัง ที่กูบ่อยากพ้อหน้ามึง ก็ย้อนว่ากูยังทำใจบ่ทันได้ แต่อีกบ่โดนดอก กูสิเป็นคนใหม่ให้มึงเบิ่ง
เดี๋ยว กูยังฮักมึงอยู่เด้อ กูยังอยากเป็นหมู่กันกับมึงคือเก่าอยู่เด้อ กูบ่อยากเสียมึงไปอะ
อืม
แล้วเรื่องบักแบงล่ะ
เป็นหยังล่ะ
เอ้าก็จักละเนาะ เบิ่งทรงบักแบงมันก็ทรงมักมึงอยู่เดะล่ะ
กะกูเป็นผู้หญิงสวย ผู้ชายคนใดได้มองกู เขาก็ต้องมักกูเป็นธรรมดานั่นล่ะ แต่กูก็คบไผบ่ได้ดอก กูยังบ่ทันได้ลืมมึงเลย ที่สำคัญ แบงค์มันก็บ่แม่นสเปกกู
แล้วสเปกมึงเป็นจั่งใดอะ
สเปกกูก็ ตุดตุดนิดนึง โง่ๆจักหน่อย บ่ต้องรอหลาย เดี๋ยวมันสิหนีไปเอาผัว ตามนั้นล่ะสเปกกูน่ะ
เว้าดีเนาะ ซั้นก็ดูแลเจ้าของดีดีเด้อ
บ่ต้องเป็นห่วงกูดอก เป็นห่วงเจ้าของโลด มีผัว ก็ดูแลผัวดีๆ
มาก่อนนะ
กูบ่กอดดอกนะเก๋น่ะ
เพราะกูสิกอดแล้วเล่นโต เฮ้ย อีดำ ไม่ไผอยากกอดมึงดอก ผู้หายไง
นี่จิมมันน่ะน่ะ
แมน เราเฮ็ดหยังนั่น
พี่กล้าตัวตายมึง ความมาของเอ้ยเริ่มต้นขึ้นตอนนั้น เอ้ยกับมันไปพ้อกัน
ช่วยกันไป
ได้แล้ว
ขาน้องบอกขาวคือดาวเต้น มีแต่รอยแผลเป็นบ่สดใส ทาโลชั่นแล้วมันก็ไม่หาย